คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แฮชแท็ก เราไม่เอากาสิโน เวลานี้นักการเมืองที่เรียกว่าสสและมักอ้างประชาชนบังหน้ากำลังสมคบคิดกันที่จะขึงพืชประเทศไทยด้วยการทำบ่อนกาสิโนและการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายให้เป็นเรื่องถูกกฎหมาย นั่นก็คือ การออกกฎหมายการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ซึ่งคณะรัฐมนตรีแพทองโพยร่างทรงของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้มีมติเห็นชอบอนุมัติหลักการร่างพรบฉบับนี้เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาโดยให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาไปปรับแก้ถ้อยความแล้วเสนอกลับมายังคณะรัฐมนตรีอีกครั้งก่อนนำเสนอสภาผู้แทนราษฎร อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นผลมาจากมติคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้เช่นกัน คือให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี กระทรวงมหาดไทยและสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีการ่วมกันพิจารณาเพื่อนำการพนันออนไลน์ใต้ดินที่ผิดกฎหมายให้ขึ้นมาอยู่บนดินแบบถูกกฎหมายซึ่งนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีที่เป็นเจ้าภาพเรื่องนี้คาดการณ์ว่าภายในหนึ่งเดือนจะสามารถทำรายละเอียดได้แล้วเสร็จประชาชนคนไทยที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ซึ่งถือว่าการพนันเป็นอบายมุขและเชื่อว่าจะส่งผลเสียหายมากกว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นคงมิอาจพึ่งพาสสฝ่ายรัฐบาลและสสฝ่ายค้านที่อ้างว่ามาจากประชาชนได้เพราะนักการเมืองเหล่านี้ค่อนข้างจะเห็นพ้องต้องกันจึงมีแต่ประชาชนเท่านั้นที่จะต้องลุกขึ้นมาส่งเสียงคัดค้านเพื่อพิทักษ์ความถูกต้อง เรื่องอบายมุขนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระสูตรว่าด้วยสิงคาลกสูตรอันเป็นพระสูตรหนึ่งในพระสุตตันตปิฎกหมวดทีฆนิกายเกี่ยวกับอบายมุขไว้หมายถึงทางแห่งความเสื่อมและความพินาศอันเป็นเหตุย่อยยับแห่งโภคทรัพย์กล่าวคือผู้ที่หมกมุ่นในอบายมุขนั้นล้วนแต่เป็นการใช้เวลาในชีวิตและเงินทองที่มีจำกัดอย่างไม่รู้คุณค่าซึ่งเปล่าประโยชน์และเกิดโทษและหมายรวมถึงการใช้ชีวิตและเงินทองไปเล่นการพนันตลอดจนการใช้ชีวิตและเงินทองไปคบหาสมาคมกับคนชั่วเป็นต้น และตามความเป็นจริงที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ฟังจากเสียงคัดค้านของภาคประชาชนองค์กรต่างๆที่ลุกขึ้นมาส่งเสียงเราไม่เอากาสิโนล้วนเห็นว่าปัญหาใหญ่ของประเทศที่มีกาสิโนถูกกฎหมายทั่วโลกคือความเกี่ยวข้องกับขบวนการอาชญากรรมและการถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินซึ่งมีสาเหตุสำคัญมาจากการทุจริตคอร์รัปชัน ถามว่าใครล่ะที่เกี่ยวข้องกับขบวนการอาชญากรรมที่มีสาเหตุสำคัญมาจากการทุจริตคอร์รัปชันก็คงหนีไม่พ้นเจ้าพ่อนักการเมืองข้าราชการประจำซึ่งร่างกฎหมาย Entertainment Complex และการพนันออนไลน์ใต้ดินที่ผิดกฎหมายที่รัฐบาลชุดนี้กำลังจะเนรมิตให้ถูกกฎหมายนี่แหละคือที่หลอมรวมของวงจรอุบาทอันเรียกว่าขบวนการอาชญากรรม มูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ซึ่งเป็นองค์กรการกุศล ที่ไม่แสวงหาผลกำไร มุ่งเน้นรณรงค์สร้างกระแสความตื่นตัวทางสังคม โดยมีนายจเด็จชาวิไลเป็นประธานมูลนิธิ และมีนายธนกรคมกฤษเป็นเลขาธิการมูลนิธิที่เป็นอีกหนึ่งองค์กร ซึ่งไม่เอากาสิโนระบุว่า กาสิโนไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนเรียกร้องต้องการ แต่เป็นความต้องการของผู้คุมอำนาจทางการเมือง และอำนาจทุน และกำลังพยายามจะใช้อำนาจมากลากไป เพื่อให้เปิดกาสิโนได้ตามอำเภอใจ พร้อมกันนี้ มูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ยังชี้ด้วยว่าในร่างกฎหมาย Entertainment Complex ที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานั้นจะมีการตั้งสำนักงานกำกับการประกอบสถานบันเทิงครบวงจรขึ้นมา ซึ่งสำนักงานนี้จะมีรายได้มาจากหลายทาง โดยเฉพาะค่าธรรมเนียมการขอใบอนุญาต การต่อใบอนุญาต และอื่นๆ ซึ่งเป็นหลักพันล้านในแต่ละปี โดยมีบทบัญญัติว่าเงินและทรัพย์สินของสำนักงาน เมื่อได้หักค่าใช้จ่ายสำหรับกิจกรรมต่างๆแล้ว เหลือเท่าใดให้สำนักงานนำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน ตรงจุดนี้มูลนิธิรณรงค์หยุดพนันมองว่า การเปิดช่องไว้เช่นนี้ อาจทำให้สำนักงานที่ตั้งใหม่นี้ กลายเป็นช่องทางให้เกิดการนำเงินที่รัฐควรได้ จากกิจการสถานบันเทิงครบวงจรมาใช้จ่าย เพื่อตอบสนองนโยบายของฝ่ายการเมืองได้ คล้ายๆกับกรณีหวยบนดินที่ไม่ได้นำรายได้ส่งเข้าแผ่นดิน กลายเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ให้นายใหญ่ สามารถกดเงินนำมาใช้ดำเนินงานทางการเมืองได้อย่างสบายมือ พูดให้ชัดก็คือคล้ายกับเรื่องหวยบนดิน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทักษิณชินวัตรถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิพากษาจำคุก สอง ปีไม่รอลงอาญา ฐานเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่จัดการหรือรักษาทรัพย์ เบียดบังเอาเงินของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปโดยทุจริต ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาระบุว่า ระหว่างที่ทักษิณชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้เร่งรัดให้มีการออกสลากพิเศษหวยบนดินในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งแม้จะมีการทักท้วงว่าการออกสลากดังกล่าวขัดต่อกฎหมาย แต่ในฐานะนายกรัฐมนตรีกลับไม่ได้มีการยับยั้ง เป็นผลให้กระทรวงการคลังได้รับความเสียหาย ต้องสูญเสียรายได้ค่าภาษีอากร รวมเป็นเงิน สองจุดสี่เก้า หมื่นล้านบาท หรือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้าน สองแสนสี่หมื่นหกพันห้าสิบแปด บาท ห้าสิบหก สตางค์ ทั้งนี้จากคำพิพากษาดังกล่าวของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาชี้ว่าการใช้จ่ายเงินจากการทำหวยบนดินไม่ปรากฏว่าได้รับการตรวจรับรองจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินในทุกกรณี ทั้งไม่ได้ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบราชการในทุกขั้นตอน แม้หักค่าใช้จ่าย ค่าตอบแทน เงินสมทบ ค่าบริหาร และเงินคืนสู่สังคมแล้ว ก็ยังคงมีเงินรวมประมาณนับแสนล้านบาทที่ไม่ได้นำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน อีกทั้งเงินที่ไม่ได้นำส่งเป็นรายได้แผ่นดินนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญายังชี้ด้วยว่าก็ไม่ปรากฏค่าใช้จ่ายแต่ละรายการเช่นเดียวกับการเสนอขอใช้งบประมาณแผ่นดินเช่นเดียวกับโครงการอื่นๆสำคัญที่สุดศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเห็นว่าการที่ทักษิณชินวัตรเร่งรีบทำหวยบนดินโดยไม่ได้ผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายก่อนก็เพราะทักษิณไม่ต้องการให้เงินจากการขายหวยบนดินถูกจัดสรรเข้าเป็นรายได้แผ่นดินอันจะส่งผลให้การใช้จ่ายเงินต้องเป็นไปตามช่องทางปกติตามวิธีการงบประมาณเพื่อให้มีการจัดการเงินรายได้โดยไม่มีข้อจำกัดสรุปอดีตคือบทเรียนและบทเรียนของประเทศนี้ก็มักจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นบทเรียนซ้ำซากที่ถอดกันไม่รู้จักจบจากสิ้น จะอะไรก็ตามแต่เราไม่เอากาสิโนครับรุ่งเรืองปรีชากุล